สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครอบครัวข่าวปากพูนพบกับผมอนาวินวิทูลพันธ์วันนี้ผมมาดำเนินรายการแทนคุณวสันต์เต็มเปี่ยม โดยท่านสามารถอัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์ไปพร้อมๆกัน ผ่านทางทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเทศบาลเมืองปากพูนเพียงกดค้นหาคำว่าเทศบาลเมืองปากพูนครับประเด็นข่าวสำคัญในสัปดาห์นี้มาดูข่าวแรกครับ ปากพูนยกระดับการให้บริการประชาชนจองคิวรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยกรณีหมอนัดผ่านช่องทางปากพูนสมาร์ทซิตี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับมากันที่ข่าวต่อมานะครับเทศบาลเมืองปากพูนจัดโครงการหนูน้อยวัยใสใส่ใจสุขภาพฟัน และพิธีมอบวุฒิบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันด้วยข่าวโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูนจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House สองพันยี่สิบสี่ มะพร้าวพื้นถิ่นปากพูนเพราะโรงเรียนของเราอยู่ในสวนมะพร้าวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา นายธนาวุฒิถาวรพราม นายกเทศมนตรีเมืองปากพูน เป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House สองพันยี่สิบสี่ มะพร้าวพื้นถิ่นปากพูน เพราะโรงเรียนของเราอยู่ในสวนมะพร้าว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองปากพูน คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช นักเรียนและกลุ่มคณะพร้าวผูกเกลอเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ วันนี้เรามีการรายงานข่าวนี้จากคุณครูคริสตินมารับชมข่าวนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
The Pakpun Municipal School recently organized an open house event where students showcased their innovative coconut-based project. The main objective of this project was to encourage self-learning among students, also allowing teachers to curate an exhibition that represents students' ideas and can be shared with others. This initiative is a part of school's Eco School program and is supported by the Department of Change and Environment for Environmental Studies and Development.
มากันที่ข่าวต่อมานะครับเทศบาลเมืองปากพูนจัดโครงการหนูน้อยวัยใสใส่ใจสุขภาพฟัน และพิธีมอบวุฒิบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา นายธนาวุฒิถาวรพราม นายกเทศมนตรีเมืองปากพูน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหนูน้อยวัยใสใส่ใจสุขภาพฟัน ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาณห้องมโนรา โรงแรมราวดี โดยมีคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล ครู และผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยการจัดโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสุขนิสัยที่ดี ฝึกทักษะให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการดูแลทำความสะอาดช่องปากให้แก่เด็กประถมวัย สร้างการมีส่วนร่วมเกิดการกระตุ้นแรงจูงใจให้เด็กและผู้ปกครองหันมาใส่ใจต่อสุขภาพฟันของเด็กประถมวัย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบัณฑิตน้อย ซึ่งเป็นการมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง อนุบาลปีที่สาม และระดับประถมศึกษาปีที่หกของศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองปากพูน เพื่อให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กในการที่จะศึกษาต่ออีกด้วยครับ ปากพูนยกระดับการให้บริการประชาชน จองคิวรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยกรณีหมอนัด ผ่านช่องทาง ปากพูนสมาร์ทซิตี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไปติดตามข่าวดีกันกับน้องเพชรนักศึกษาฝึกงานของเรากันครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรส้นพองแพรวหรือน้องเพชรวันนี้เพชรจะพาไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินเทศบาลเมืองปากพูนเนื่องด้วยได้มีการติดต่อขอใช้บริการ รถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยติดเตียง มาทางไลน์ปากพูนสมาร์ทซิตี้พี่ๆเจ้าหน้าที่จึงได้มีการลงพื้นที่ มาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน วันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยการแพทย์ฉุกเฉินได้ออกรับเคสผู้ป่วยหมอนัดเพื่อนำส่งโรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนซึ่งทางญาติผู้ป่วยเนี่ยเขาได้เข้าจองใช้บริการรถพยาบาลเพื่อรับส่งทางระบบออนไลน์ปากพูนสมาร์ทซิตี้ซึ่งเป็นช่องทางการบริการที่เทศบาลเมืองปากพูนได้จัดทำระบบการจองออนไลน์เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการบริการที่สะดวกและรวดเร็วและสามารถเข้าถึงบริการของเทศบาลเมืองปากพูนเพียงแค่ปลายนิ้วซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกปูเพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ให้กับพ่อแม่พี่น้องปากพูนและเพิ่มประสิทธิภาพของการบริการจากเทศบาลเมืองปากพูนให้มีความสะดวกและเข้าถึงโดยประชาชนทุกคนนะครับ
รักษาผู้ป่วยติดเตียงนะคะ คือแกเป็นคนไข้ติดเตียงซึ่งจะต้องเปลี่ยนไส้เหี่ยว แล้วก็ไส้อาหาร วันนั้นน่ะที่ว่าเริ่มใช้บริการครั้งแรกนะคะ เราก็ไม่รู้ซึ่งผีเขาให้เบอร์โทรพอผีเขาให้เบอร์โทรถึงก็ลองโทรแลพอโทรแลถึงซึ่งน้องคนที่มารับอ่ะเขาจะซ่อนให้เรามีไลน์ไลน์นี้เกิดขึ้นมาถึงกาพอมีไลน์ถึงเขาจะซ่อนให้ทำว่าเออแจ้งตรงไหนตัวไหนตัวไหนอะไรแบบเนี้ยถ้าถามว่าสะดวกไม่สะดวกนะคะ บางทีเราก็เกรงใจนะแต่ว่าโทรบ่อยๆ แต่ว่าแต่ว่าน้องเขาบอกว่าไม่ต้องเกรงใจได้หยิบซี่เลย แต่น้องเขาดีมากเลยพูดได้กับเราถ้าถ้ามันคือบริการดีมากเลย ขอบคุณมากนะคะนายกปูที่ว่าช่วยเหลือในระบบนี้พาคนไข้ไปอะไรแบบเนี้ยก็คือดีมากอะ ยอมรับว่าดีมากเราก็คือลดค่าใช้จ่ายไปเยอะ ขอบคุณมากนะคะ
ทางเทศบาลเมืองปากพูนเป็นการบริการฟรีทั้งหมดนะครับนายกปูของเราเขาจะเล็งเห็นถึงค่าใช้จ่ายรายได้ของประชาชนส่วนใหญ่ว่าเป็นมีรายได้ค่อนข้างจะน้อย ถ้าอยากจะใช้บริการสามารถจะเข้ามาเป็นเพื่อนในปากพูนสมาร์ทซิตี้เพื่อมาขอแจ้งใช้บริการรถได้ทั้งหมด
ก็ขออภัยล่วงหน้าไปด้วยนะครับ ถ้าว่าล่าช้าไปบ้าง อาจจะเสียเวลาไปบ้าง แต่พวกเราในนามรถพยาบาลทั้ง หก คน ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะช่วยเร่งจะให้ทันทุกเคสทุกบริการ
ผมทีมรถพยาบาลปากพูนยินดีให้บริการครับผม
นี่แหละครับคือการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินเทศบาลเมืองปากพูน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการใช้บริการ ก็สามารถสแกนลาย คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยครับ วันนี้น้องเพชรขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปิดท้ายกันด้วยข่าวพุทธพัฒนาสัปดาห์นี้ เราจะไปพัฒนากันที่ไหนนั้น ไปติดตามข่าวนี้กันกับคุณศิริลักษณ์เลิศวิไลผู้สื่อข่าวของเราครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องบีนะคะ กับพุทธพัฒนา วันนี้เราอยู่กันที่พื้นที่หมู่แปดตำบลปากพูน เดี๋ยววันนี้พี่พีกองช้างเขาจะมาทำอะไรกันบ้างเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พีกองช้างแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันสักนิดว่าภารกิจวันพุธพัฒนาวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณกองช่างเทศบาลนะครับเทศบาลเมืองปากพูนต้นไม้มันสูงพอกองช่างมาก็ก็ช่วยตัดเพราะว่ากิ่งไม้มันขึ้นสูงมันลำบากครับเพราะว่าเดี๋ยวไปปาดสายไฟได้ไฟมันช็อตมั่งได้มั่งทีนี้มันมีปัญหานี่ก็วันนี้หมู่แปดนั่นก็เดินขยะได้ซึ่งทีนี้ก็มีต้นไม้ริมทางเพราะว่าถนนมันเริ่มแคบสักนิดแล้วแต่ว่าได้พัฒนาในส่วนของริมทางไปนี้มันก็ได้กว้างแล้วครับทีนี้ชาวบ้านก็ได้สัญจรไปมาสะดวกก็ขอควักที่มันกองช้างและเทศบาลเมืองปากพูนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
เราก็ได้มาพัฒนาในหมู่ที่แปดนะครับถนนบ้านนอกรายนะครับ วันนี้พาเจ้าหน้าที่มาตัดกิ่งไม้ข้างถนนนะครับ ตรงไหนที่ว่ามันดูแล้วมันรกร้าง เราก็ได้มาตัดกิ่งไม้เพื่อพัฒนาในพื้นที่หมู่ที่แปดวันนี้นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับสทสั้นเสมอพบหรือว่าสทสั้นนะครับ
สวัสดีครับสมาชิกเทศบาลเขตสองนะครับได้มาตัดกิ่งไม้ให้พี่น้องนะครับ ได้สัญจรไปมาสะดวกตัดหญ้าข้างทางหรือว่าที่รกรางข้างๆนะครับ
ก็ขอขอบคุณที่มาโตโตในคริสต์นะครับที่ได้มีให้ความร่วมมือในการพัฒนาแต่ละวันพุธกับทุกสัปดาห์ครับ
ครับสวัสดีครับผมสอทเสกสรรจันทรพงศ์นะครับก็ก้าวมาช่วยพัฒนาหมู่ที่แปดนะครับวันนี้ก็ตัดกิ่งไม้ได้ที่ว่ายืนออกมาจากข้างทางก็ทำให้มันสัญจรสะดวกขึ้นที่ว่ากำลังจะปาดสายไฟอะไรก็บางทีก็ช่วยตัดกล้องไฟฟ้าไปมั่ง
ต้องขอขอบคุณท่านนายกธนวุฒิเท่าวันพรามหรือว่าท่านนายกปูนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ว่าจะเครื่องจักรไม่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ก็ขอขอขอบคุณ ปีล้อหรือว่าปีนาลุงสี่เมืองนะครับผู้ดูแลกองช้างนะครับในวันนี้ที่ได้มา รวมด้วยช่วยกัน สร้างสรรค์พัฒนาเทศบาลเมืองปากพูนของเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันพุธพัฒนาในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นการตัดต้นไม้กิ่งไม้ริมถนนในพื้นที่หมู่ที่แปดตลอดสายตั้งแต่หลังโรงเรียนปากพูนไปจนสุดพื้นที่ถนนบ้านนอกหลายนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้รายการนายกพาพัฒนาเมืองนะครับ เรามา ทำความเข้าใจ นะครับในเรื่องของการให้บริการสาธารณะอีกอย่างหนึ่งกับของเทศบาลเมืองปากพูนนั่นก็คือเรื่องของการรักษาการบำบัดและการฟื้นฟูของผู้ป่วยนอกจากผู้ป่วยแล้วเนี่ยก็ยังมีเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้เด็ก แอล ดี เด็กที่สมาธิสั้นนะครับอันนี้เราก็ต้องใช้ในเรื่องของการบำบัดและฟื้นฟูครับ วันนี้ที่ผมหนังบนล่างมาเพราะว่ามาก็ใช้ในการบำบัดและก็ฟื้นฟูเป็นศาสตร์หนึ่งของการบำบัดฟื้นฟูซึ่งของเราเนี่ยใช้หลายอย่างกับใช้แนวคิดที่ว่าชกแบบมวยวัดแล้วก็ฟัดแบบม้ามู่ ชกแบบมวยวัดหมายความว่าบางที่ไม่ต้องอาศัยกติกาครับฟัดแบบม้ามู่นี่คือรุ่มกันครับเมื่อที่ผมผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะก็คืองานบำบัดงานฟื้นฟูนะครับ เรามีตั้งแต่ในในเรื่องของนักกายภาพบำบัดนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงเลเซอร์อัลตราซาวด์เครื่องดึงคอเครื่องดึงหลังเครื่องจี้ด้วยระบบไฟฟ้าอันนี้เป็นเรื่องของกายภาพบำบัดนะครับที่ใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นอกจากกายภาพบำบัดแล้วเรามีทั้งแพทย์แผนไทยนวดแผนโบราณไว้ให้บริการนอกจากนั้นครับยังมีแพทย์แผนจีนกันลาวนี่ก็ใช้ศาสตร์แพทย์แผนจีนซึ่งเรามีบุคลากรเฉพาะด้านนอกเหนือจากนั้นครับด้านล่างนี่ยังเป็นศูนย์ฟิตเนส ที่ฐานเน้นข้างล่างอีกฝาเมืองลาวก็คือเรื่องของวารีบำบัดวารีบำบัดในชายกับผู้สูงอายุชายกับเด็กชายกับคนที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงส่วนอันนี้อาชาบำบัดครับอาชาบำบัดเนี่ยชายกับคนสมาธิสั้นคนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ อันนี้ครับ ผู้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยเราร่วมกันรักษาโดยใช้ศาสตร์หลายๆศาสตร์การให้บริการของเรานะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นนวดแผนไทยไรเนี่ยคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยครับสามารถ เบิกได้นอกจากนั้นครับเรายังให้บริการเนี่ยไปถึงวันหยุดด้วยครอบคลุมถึงวันเสาร์ในขณะเดียวกันเนี่ยในศูนย์ฟิตเนสเนี่ยนะครับฟิตเนสตรงนี้ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยครับมีนักวิชาการเอ่อก็จะเปิด เกือบทุกวันครับหยุดแต่วันพฤหัสวันปกติเนี่ยเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มครึ่งกับศูนย์ฟิตเนสอองแอเรียบร้อยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดทั้งวันครับเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเราหยุดวันพฤหัสวันเดียวพ่อแม่พี่น้องชาวปากพูนนี่ก็มาใช้บริการได้หรือไม่นะครับพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะมาใช้บริการได้แต่ถ้าสำหรับคนนอกพื้นที่เนี่ย บางอย่างเนี่ยครับอาจจะเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการบำบัดการฟื้นฟูและการรักษาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีในเรื่องของการบำบัดและการฟื้นฟูอย่างครบวงจรครับสำหรับรายการนายกพาพัฒนาเมืองปากพูนในวันนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
และนี่คือรายการครอบครัวข่าวปากพูน พบกันทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอลากันไปด้วยข่าวประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครบุคคล เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์สำหรับวันนี้ผมและทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ